สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันหลังเลขออกของงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็กราบขอโทษขออภัย FC หลายที่ทำบ่สำเร็จ แต่ว่าก็เกือบสำเร็จนะครับเนาะ เกือบสำเร็จ แต่บ่สำเร็จนะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัย FC เฮามาเบิ่งว่าสูตรใดผ่านแน่ สูตรใดหลุดแน่นะครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้ว เฮาก็สิมาเบิ่งสูตรที่ผ่านแล้วก็สูตรที่หลุดไปนะครับเนาะ ทางด้านหลักสิบครับ หลักสิบบน เดี๋ยวเรามาเบิ่งเลขที่ออกก่อนครับเนาะ ครับ สำหรับงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ครับ เลขที่ออกไปนะครับเนาะ ตามนี้เลย FC ครับ รางวัลที่ 1 ออกไปที่ 669843 เลขล่าง 61 ครับ หมุนครั้งที่ 1 626 หมุนครั้งที่ 2 559 หมุนครั้งที่ 3 093 หมุนครั้งที่ 4 654 ครับ ตามนี้เลยนะครับเนาะ FC เลขที่ออกไป เฮาเบิ่งสูตรบนของเฮา ตัวใดมองใดที่ใกล้เคียงนะครับ เกือบ นี่ครับ 47 หลักสี่มา นี่ครับ มาถูกต้องแล้วนะครับเนาะ ครับ แล้วก็ที่จับสามตัวให้ FC ชุดเน้นนะครับเนาะ ชุดเน้นก็เกือบ ครับ พลาดแค่หลักหน่วยนะครับเนาะ หลักร้อยมาแล้วนี่ FC หลักร้อยมาให้เฮาแล้วนี่ครับ แล้วก็หลักสิบนี่ครับ พลาดแค่หลักหน่วยนะครับเนาะ พลาดที่หลักหน่วย น่าเสียดายครับ น่าเสียดายมากเลย 100 และ 10 มาแล้วนะครับเนาะ ครับ น่าเสียดายมากครับ หลักร้อยให้สามตัว ถือว่าสุดยอด แต่ว่าดับหลักร้อยเลข 4 นะครับเนาะ ครับ มีดับ ดับหรือไม่เดี๋ยว บ่ดับนะครับเนาะ บ่ดับ แต่ว่าผมให้ 7 กับ 8 นะครับเนาะ เพราะเขาชนหลายนะครับ 7 กับ 8 ชนหลาย ชนหลายสุดกว่านะครับเนาะ น่าเสียดายมากนี่ครับ น่าเสียดายมาก หลักสิบ โดนตัวเน้นด้วยนะครับ เน้นไปที่ 4 กับ 5 นะครับ เน้นไปที่ 4 กับ 5 หลักสิบ เลข 4 มาครับ 47 แต่ไม่มี 43 ครับนะครับ น่าเสียดาย FC ครับ กราบขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำเต็มที่แล้วนะครับ หลักหน่วยไม่มีเลข 3 เลยนะครับ สูตรที่เข้ามีแค่สูตรเดียวนะครับ มีเลข3ตัวเดียวแล้วก็ หลัก10ผ่าน ทั้ง4สูตร3สูตรเลยครับผ่านทั้ง3สูตรเลยครับเนาะสำหรับหลัก10บน นี่ครับหลักร้อยก็ถือว่า แม่น แม่นมากเลยนะครับผมให้7กับ8นะครับเนาะครับเลข8มานะครับเลข8มานะครับเนาะ สุดยอดมากนะครับ ให้7กับ8ให้ติด7กับ8นะครับหลักร้อยจับให้ หลัก10ก็มาที่เลข4นะครับเนาะ ขาดแค่ หลักหน่วย เลขมาพี่น้องนะครับเลขพี่น้องมา นี่ครับเลขพี่น้องมาแบบนี้ก็ คาดว่าน่าจะหลุดกันหลายสำนักนะถ้ามาแบบนี้นะครับถ้ามาแบบนี้ นะครับ ชุดเน้นสองคู่ก็ถือว่ามาถึงทางแล้วนี่ครับ มาที่เลข4หลัก10นะครับนี่ครับเน้นที่เลข4กับเลข5นะครับ เน้นชุดเน้นที่ท่าสีเหลืองนะครับนะครับ ชุด3ตัวนี่น่าเสียดายมากเลยนะครับน่าเสียดายมากจริงๆนะครับหลักร้อยกว่าจะทำได้นะครับหลักร้อยนี่ทำยาก ที่สุดนะครับ ทำยากที่สุดเลยคือหลักร้อยนะครับกว่าจะได้มานะครับ กว่าจะได้มานี่ ทางด้านเลขเด่นแล้วก็เลขแต้ม เลขแต้ม เดี๋ยว แต้ม7บอมีนะครับเลขแต้ม7ไม่มีเลยเดี๋ยวผมเอาชุดที่ชนเลขมาแล้วเนาะ ใบนี้ ที่ชนเลขนะเนาะครับ ใบที่ชน เลขแต้มมีสูตรที่ ผ่านไหม2สูตรแล้วเนาะ ชนให้ FC 2สูตร เลขแต้ม มีสูตรที่ มี ผ่านสูตรหนึ่ง FC ครับ สูตรนี้ผ่านมีเลข7นะครับ สูตรนี้หลุดไม่มีเลข7เลยนะครับ43ก็คือแต้ม7แต้ม7สูตรนี้ผ่านนะครับผ่านสูตรเดียว เป็นอะไรนะครับผ่าน งวดที่แล้วลง3สูตรผ่าน2สูตรงวด นี้ลง2สูตรผ่านสูตรเดียว นะครับ สูตรที่เคยเดิน ก็ไม่เดินนะครับ ก็น่าเสียดายครับนะครับ น่าเสียดายนะครับ เข้ามาเบิ่ง เลขเด่นครับนะเลขเด่นนี่ นี่ครับสูตรนี้ผ่านครับเนาะผ่านนี่ครับมีเลข4ครับ แต้ม4ว่าไม่ใช่แต้ม4เด่น4นะครับ เด่น4ที่ผมให้เด่นที่เลข4นะครับ นี่ครับ มาจริงๆนะครับให้เด่นติด4กับ5นะครับเนาะ ติด4กับ5มาจริงๆนะครับ เลข4มาแต่เลข5ชนเยอะกว่าแต่ไม่มานะครับเนาะให้ ติด4กับ5มานะครับ บนนะครับเนาะแล้วก็ เลขเด่น2สูตรที่ได้7กับ8นี่ครับที่ ผมคิดว่าเขาที่มา ว่า10กะหน่วย ตัวหนึ่งแล้วก็ที่ไปหลักร้อยตัวหนึ่งครับละ เขาก็ไปหลักร้อยอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่า อีกตัวหนึ่งบ่มา10หน่วยเลยครับละเลข7นี่ครับเลข7ตัวคาดว่าสิมาบ่มาเลยครับที่ นี่ครับ จุดที่ชนกัน2ตัวครับละ จุดที่กันชนกัน2ตัวเนี่ยเลขเด่นมาทั้งคู่แต่ไปที่หลักร้อยทั้งคู่เลยนะครับ ไปที่หลักร้อยทั้งคู่เลยนะครับ เขามักเข่าหลักร้อยนะครับมาเข่าหลักร้อยขนาดเลย2 สูตรส้นกันแล้วก็ ชอบเดินที่หลักร้อยนี่ครับ งวดที่ผ่านมาก็ยังหลักร้อยนี่ครับแล้วงวดนี้ก็ยังมาที่หลักร้อยอีกนี่ เดี๋ยวเราค่อยติดตามแล้วทางด้าน เลขเด่น ตามนี้เลยนะครับ FC นี่ครับ มาตรงนี้มาแต่ว่ามาหลักร้อยนะครับ มาที่หลักร้อย ครับ นะก็โอเค โอเคอยู่ ครับละส่วน2 0นี่นะครับละ0กับ1ก็ลงล่างนี่ครับลงไปล่างด้วยนี่ครับ ลงไปล่างด้วยเลข1สูตรนี้ก็มีการไปลงล่างด้วยเพราะว่าล่างออก61นะครับนี่ครับ ไปล่างด้วย สูตรดับขาดนะครับเนาะสูตรดับขาด ไม่ผ่านหนึ่งสูตรนี่ครับ น่าเสียดายครับเนาะนี่ครับ ที่ดับขาดเลข3ไม่ผ่านเลยนะครับผ่านสูตรเดียว แล้วก็ ดับหลักร้อยผ่านครับ ดับหลักสิบไม่ผ่านที่ผมว่าถ้าเขาเด่นมากๆก็เจ็บเอาไว้นะครับเนาะนี่ครับ เหมือนที่ผมพูดไว้เป๊ะเลยนี่ครับ ถ้าเขาเด่นมากๆแต่เสียดาย นี่ครับเลขพี่น้องมาด้วยกันครับเนาะนี่ครับสองสูตร สองสูตรนี้ เลขออก43นะครับเนาะนี่ครับ43เลขพี่น้องมาด้วยกันนี่ ครับน่าเสียดายแต่เลข3เขาชนแค่2สูตรนี่ครับเลข3ชนแค่2สูตรผมก็เลย นี่ครับคิดว่าเขาไม่เด่นเลยไม่ได้เก็บไว้นะครับเนาะนี่ครับเลยอีกอย่างหนึ่งสูตรของเรามีเลข3 แค่สูตรเดียวนะครับมีเลข3สูตรเดียวเองหลักหน่วยนะครับ ไม่มีกำลังชนนะครับ แต่มีเด่น2สูตรอยู่แต่หลักหน่วยเรา ไม่ได้ตัวชนผ่านแค่สูตรเดียวนะครับนี่ครับ หลักหน่วยผ่านแค่สูตรเดียว น่าเสียดายนะครับ ในการสูตรดับหลักหน่วย กระลุดนะครับ ที่จริงกระลุดทั้ง10ทั้งหน่วยเลยสูตรดับนี่ครับ ออก43ตรงๆเลยนะครับ43ตรงๆเลยดับแม่นมากนะครับแม่นตัวที่ออกนะครับ ดับแม่นมากเลยนะครับ น่าเสียดายนะครับ แต่หลัก10ก็ถือว่าฝืนเลขดับได้สวยงามมาก หลัก10นะครับฝืนเลขดับได้สวยงามมากหลัก10ครับเพราะว่าเขาชนหลายสูตรเนี่ย สี่สูตรจนสี่สูตรเลยฝืนเจ็บไว้เลยนะครับ ฝืนเจ็บไว้เลยนะครับน่าเสียดายครับ ตามนี้เลยเห็นที่ เลขแต้มก็ หลุดไปนะครับเลขแต้มหลุดไป แต้มหลุดไปหมดนี้ใช้2สูตรก็ ผ่านสูตรหนึ่ง เดินแค่สูตรเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง สูตร สูตรสรุปล่างบ้างนะครับ FC ว่าสูตรใดผ่านเนี่ย วันหน้าเขาจะได้ รู้ว่าติดตามสูตรใดเนี่ยนะครับนี่ครับ ครับขอโทษขออภัย FC หลายๆแต่ว่าก็เกือบสำเร็จ FC นี่ครับ หลักหน่วย ผมให้ติด1กับ2ไว้นะครับติด1กับ2และ5นี่ครับแต่หาผมบ่มักปานใดแต่ว่า มัก1กับ2มัก1กับ2นะครับ เพราะว่า ที่ผม นี่ครับขีดเส้นกั้นเอาไว้นะครับนี่ครับขีดเส้นกั้นเอาไว้ว่าผมมักผมทาสีตรงนี้ก่อนครับ0123นะครับ0123มาจริงๆเนี่ย0123แต่ว่าผมมาขาเลข0ออกนะครับ เพราะว่าเลข0ติดดับนี่ครับ ก็เหลือ1กับ2ฝั่งนี้ที่ผมขีดเส้นสีแดงนะครับแล้วก็มีเลข5ตกท้ายอย่างเงี้ย ก็มาที่เลข1หลักหน่วยนะครับเพราะว่า เลขเด่นล่างนะครับชุดนี้แม่นมากนี่ครับชุดนี้แม่นมาก ผ่าน3งวดแล้วผ่าน3งวดแล้ว FC นี่ครับ เด่นล่างชุดนี้นะครับ ชนตัวไหนตัวนั้นมานี่ครับ40นี้นะครับ40นี้ชนกัน นะครับชนตัวไหนตัวนั้นมาแต่งวดที่แล้ว ผมให้8ผมให้ ชนที่เลข3งวดก่อนก็ให้ที่เลข3เด่นชุดนี้สำหรับงวดนี้เด่นให้1 1ก็มาครับ1ก็มาที่หลักหน่วยครับนะครับ1ก็มาที่หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย ผ่าน3สูตรนะครับ หลักสิบ ผ่านแค่สูตรเดียวนะครับน่าเสียดายมากนี่ บน หลักหน่วยผ่านสูตรเดียวล่าง หลักสิบผ่านสูตรเดียวแต่หลักหน่วยข้างล่างมานะครับ ก็น่าเสียดายนะครับน่าเสียดายมาก พลาดแค่ บนก็ พลาดหลักหน่วย ล่าง พลาดหลักสิบ นี่ครับ ล่างมาหลักหน่วย ก็ หลักหน่วยนี่ก็ชุดเดิมครับนะหลักสิบเป็น สองสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ไม่มาเลยครับไม่มาเลยครับนะ ไม่มาเลยแต่มา ที่หลักหน่วยนี่เลขหนึ่งครับเลขหนึ่งมาที่หลักหน่วย หลักสิบผ่านแค่สูตรเดียวนะครับมีเลขหกเลขออก61ครับนะครับไม่มีเลขหกเลยนะครับ แล้วก็ หลักสิบทั้งสี่สูตรนี้มีเลขหกแค่สูตรเดียวนะครับ นอกนั้นก็มีแต่เลขหนึ่งกับศูนย์ครับ เข้ามาเบิ่งเลขเด่นอีกครั้งหนึ่งครับเนาะครับ ตัวที่มาครับก็คือเลขหนึ่งตัวที่ ผมฟันให้แล้วนะฟันให้เลขหนึ่งนะครับ ที่ชนเลขหนึ่งครับเนาะ นี่ครับแล้วก็ เลขหกนะครับที่ออก61เลขเด่นก็ถือว่าเดินดีอยู่นี่แต่ว่า สูตรของเราไม่มีเลขหก นะครับก็เลยไม่ สามารถจะมาจับประกบกันได้นะครับไม่มีเลขหกชนกันนะครับนี่ครับ จริงๆแล้วสูตรเด่นของเราดีมากเลยนะครับดีมากเลย ก็ผ่าน เกือบหมดนะครับ เลขหกมาครับเนาะเลขหกมา ถ้าชนกันแบบนี้ถ้าเกิดหลักของเรามีเลขหกเราก็สามารถจะฝืนเลขดับได้ก็เหมือนเลข ที่หลักสิบบนที่ผมฝืนเลขสี่นะครับ นี่ครับ เขามาแบบนี้เลย ผ่าน มุกกระหมดทุกสูตรนี่หลุดแค่สูตรเดียวสูตรนี้ที่ได้4กับ5นะครับ แต่ สูตรที่ผมว่า4กับ5นี้ เขาจะเป็นสูตรบนล่างแต่เขาเดิน ล่างมา4งวดงวดที่5ขึ้นบนอีกแล้วครับ เป็นสูตรบนล่างสูตรนี้ครับเนาะคิดว่าเขาจะมาที่ล่างอีกเขาไม่มา ขึ้นบนเลข4นะครับ สูตรนี้ที่ได้4กับ5สูตรนี้ เขาไปขึ้นบนครับเป็นสูตรบนล่างนะครับสูตรนี้ แล้วก็มาดูเลขดับเลขดับ ดับขาด ดับขาดหลุดหนึ่งสูตรนี่ครับ หลุดหนึ่งสูตรผ่านมา2งวดที่ลงช่องงวดที่3ไม่ผ่านเลยนะครับสูตรนี้หลุดไป ผ่าน2สูตรแล้วก็ สูตร ที่ดับหลักสิบผ่านนี่ครับ ดับหลักหน่วยก็ผ่าน หลุดแค่ดับขาดสูตรเดียวนี่ครับ ดับ10หน่วยผ่าน10หน่วยล่างผ่านนะครับ ดับเลข8กับเลข9เลข4ผ่านนะครับ ผมก็คิดอยู่แล้วนะครับเนาะคิดอยู่แล้วว่า เลข9ไม่มาเพราะเขาไม่เด่นนะครับ เขาใช้เลข6มาแทนนะครับ ตีลังกาเลข9เป็นเลข6ทันทีนะครับ เพราะว่า คนไปเล่นเลข9เยอะนะครับเนาะ เล่นเลข9เยอะงวดนี้ ไม่ว่าบนว่าล่างนะครับเนาะเล่นเลข9เยอะ ประมาณนี้ FC นะครับเนาะสำหรับงวดนี้ กราบขอโทษขอให้ FC หลายทีทำบ่สำเร็จนะครับเนาะแต่ว่าก็ เกือบสำเร็จนะครับ ผมให้51เลขออก61นะครับเนาะครับให้51อยู่ในชุดเน้นด้วยนี่ครับ ให้51เลข1มารอแล้วนี่ครับ เลข1มารอแล้วหลักหน่วยครับเนาะนี่ครับพลาดแต้มเดียวนี่ครับ ถ้าตรงนี้เป็นเลข6เต็มๆเลยครับเนาะครับน่าเสียดายมากนะครับ กราบขอโทษขออภัย FC หลายครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี่ก็อย่าลืมกดติดตามพ่อน้อย ในงวดต่อไปครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ